ไปครับคุณผู้ชม โอ้โห รกสุดๆครับผม กลางป่าคอมมิวนิสต์ครับ ครับครับใส่น้ำครับ ครับผม มีคนโทรมาครับผมเขามาปลูกข้าวโพดก็เจอ รังค่อนข้างสวยอยู่ นี่ครับ สวยเลยครับผม ไปเจอกันข้างบนครับผมทำครบละ สวยๆ ครับจุดครบแล้ว จุดครบแล้วครับผมใส่ควันครับ โอ้โห ผึ้งใหม่แน่เลย โอ้โหแต่น้ำ ผึ้งใหม่ครับผม ผึ้งใส่แต่น้ำครับ โอ้อลังการครับผม ใส่แต่น้ำ โอเคครับผม ครับผม น้ำ ใส่น้ำฝั่งนี้ครับผม ผึ้งใส่แต่น้ำครับผม โอเคตั้งกล้องครับผม ครับ ไป น้ำขึ้นไปเป็นน้ำโอ้ โอเคครับ วางกระดาษครับผมให้หยอดเลย ขอครับผม น้ำสวย ขอครับ โอ เค น้ำสวยครับผม ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับขอบคุณครับ ครับผมขี่รถมา หาดอกเครือเถาครับผมเห็นผึ้งลงกิน นี่ครับ ดอกเครือเถา โอ้ แต่ลงกินเยอะอยู่ครับผม นี่ครับผม ย้อนแสงหน่อยนะครับ เครือเถามีขอแค่มีดอกผึ้งช่วงนี้กินหมดครับผม ดอกหญ้าดอกเครือเถา ดอกไม่โตครับผมดอกเล็กๆเนี่ยเนี่ยครับผม ดอกไม่โต โอเคครับผมเดี๋ยวลุ้นกัน ครับผม กินดอกเครือเถาเมื่อกี้ ตามเจอแล้วครับผม ใหญ่ใช้ได้ครับผมรังที่สองครับผม ใช้ได้เลย ทรงดีครับผม โอเคครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับผมครับเหนื่อย บินขึ้นบินลงให้ลุ่มเลยครับผม นี่ครับเข้าออก เห็นรังแล้วครับผมเห็นล่างๆนี่ครับผม ย้อนแสงครับ รังค่อนข้างสวยเลยรังนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตทำครบครับ บุกป่ารกเข้ามา รกมากครับผมดู โอเคครับเดี๋ยวให้ดู ชัดๆครับผมพอได้อยู่ รังไม่เล็กไม่โต เห็นอยู่นะครับ นี่ครับบินขึ้นบินลงอยู่ ย้อนแสงครับผม โอเควันนี้ไปทำครบครับผม ไปครับ ไปครับคุณผู้ชม โอ้โห รกสุดๆครับผม กลางป่าคอมมิวนิสต์ครับ ครบเสร็จแล้วครับผม หายากมากครบ จุดครับผม จุดลองฟืนลองไฟแล้วนะครับช่วงนี้ ลมค่อนข้างแรงครับผม ไปครับ สวยอยู่ครับผม โอ้โห อยู่จนแก่เลย อ๋อ รอบสองครับผมพอได้ครับ เดี๋ยวครบดับครับผม โอเค พอได้ครับผู้ชม ขอเคลียร์พื้นที่ก่อนครับผม โอ้โหน้ำ น้ำสวยผู้ชม โอเคครับตั้งกล้องครับผมโอเคครับ ครบหน่อยครบดับเลย ครบไม่ค่อยดีครับผม สวยครับ ตัดครับผม สวยผู้ชม อนุญาตตัดครับ โอ้โห อนุญาตตัดครับผม สวยครับตัวอ่อนวางไว้ก่อน โอ้ ได้อยู่ครับผู้ชม โอ้ หัวน้ำป่องๆเลย จะตัดยังไงกันเนี่ย ตัวตัดกิ่งไม่ได้เอามา โอ้ตัดยากครับผู้ชม โอเค ก็ออกครับผม โอ้ โอเคผู้ชมน้ำสวย แหลมเลยครับผม น้ำเกลือเผาครับผม โอ้ครบจับครับผู้ชมถึงว่าได้ยินเสียงดังทุบตับทุบตับทุบตับ ตัวครับผู้ชม ตัวรอบสองครับ สวยๆ โอ้ ไปครับ ไปครับผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับผม ขอบคุณครับทุกท่านครับผมขอบคุณครับ ครับผู้ชมกลับแล้วครับผม สองลังครับผมอันนี้ ตัวอ่อน รอบสองกับรอบแรกยังพอเหลือครับผม นี่ครับผมลังแรก แบ่งกับคนชี้เป้าไปครับผมยังพอเหลืออยู่สักครึ่งขวดครับผม แบ่งไปคนละครึ่งครับปาดไปแล้ว ยังพอเหลือสักครึ่งขวดอยู่ครับผม ลังแรก ลังนี้ก็ได้ประมาณสักครึ่งขวดก็ประมาณขวดนะครับผมเฮ้ยลังนี้ก็ประมาณขวดหนึ่ง ใหญ่อยู่ครับผม กลมบล็อกเลย ไม่ถึงขวดแล้วครับดูแล้วน่าจะประมาณสักเกินครึ่งขวดอยู่ โอเคครับ กลับแล้วครับผม ขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่รับชมขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามครับผม ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้ามีก็จะลงอีกครับผมขอบคุณครับ